สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งแน่นี่พุ่นล่ะดอกเห็ดน่ะ มื้อนี้ก็งัดเมื่อกี้นี่ก็งัดอยู่นี่ดอกหนึงบ่ได้ถ่ายเบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้เห็ดผึ้งเลือดแต่เก็บเห็ดผึ้งเลือดไปฝากเพื่อนสาวมื้อนี้โอ้ยแม่ข่อยพุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี ปากกินลูกอมจ้าพ่อแม่พี่น้องต้องขอโทษขออภัยขอแหบขอแห้งไม่มันนี่ เห็ดผึ้งเลือด อันน้องโทรมาบ่ได้รับโทรศัพท์ ปัจจุบันจอยก็เล่นน้องสิชวนไปเก็บเห็ดป่าใหม่ จอยก็เล่น มื้อนี้อาทิตย์มันไปรับก็เลยบ่ได้ไปนำน้อง ปัจจุบันก็เลยบอกน้องว่าสิพาอัน สิย่างขึ้นมาป่าอันป่ายายลำดวนดอกพะนะ พุ่นนะจ้าเก็บแป๊บเดียวได้แล้ว พอโทรศัพท์ก็น้องแล้วก็เลยขี่รถแต่ละแต่แต่ขึ้นมานี่แหละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาก็มาพอเลยเนาะจ้าเนาะไปไปไปหาตัวมาเด้อจ้ามาเด้อมาเก็บเห็ดกับ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องอุ้ยดอกเห็ดบักใหญ่บักตี โอ้ยพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเห็ดผึ้งหวานจ้ะเห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งหวานมาแล้วมาแล้วพุ่นน่ะโอ้ยเห็ดผึ้งหวานเกิดวันไหนฝ้าวผ้าตัดขาได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องอุ้ย เกือบเป็นงัดดอกนี่หัวคักหัวขวม พี่น่ะว้าย มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยดอกน้อยๆเพิ่นบ่จักอึดพี่ อือหือ พุ่นน่ะ พี่เห็ดผึ้งหวานปะโอ้ ปิครัวดอกนี่จนหมวกแตกหมวกหักซ้ำจอยเอ้ย เฮ็ดอีหยังเฮ็ดบ่เบิ่ง พุ่นน่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ ว่าเป็นแตกเพิ่นหักไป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 หาจ้ะมันมาหนึ่งแห้งน้ำกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พี่อีกดอกหนึ่งเฮ้ย โอ้ยฝนตก เห็ดออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ามาเด้อ ดอกนี้เด้อคะ ได้บ่คะ โอ้ เปื่อยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องปล่อยเพิ่นซะ เพิ่นได้เป็นเสือเป็นอันนั้นต่อไปเนาะ มามาไปหาต่อจ้ะ อันนี้ก็เห็ดเผิงเกาลาด เก็บจะเก็บเก็บ คุณอีกดอกหนึ่ง เอาเห็ดเผิงเลือดดอกนั้นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง <laughs> เอาเอาปิดมือ เห็ดเผิงเลือดดอกนั้นสงสัย อัน จะได้บ่คะ บ่ได้ดอกจ้าพ่อแม่พี่น้อง อีหยังวะเนี่ย มีอีกบ่จ้าเห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง เห็นแล้วเอิ้นน้องจอยนี่แหละจ้ะอุ้ย แล้วบ่ได้ไปเก็บเห็ดป่านั่นกับน้องซ้ำเสียดายเสียดาย <laughs> โอ้ยพ่อแม่พี่น้องพี่อีกดอกหนึง พุ่นน่ะพูนน่ะอีกดอกหนึง โอ้ย ดอกงามอยู่เด้อดอกงามอยู่เด้อจ้ะพุ่น เห็นบ่พี่ ใส่ถุงมือสีขาวนี่กดกล่องบ่ค่อยถนัดจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ เฮ้ย เอาออดขี้เหงื่อจอยเอ้ย ใส่เลยดอกหนึงพุ่นจ้ามามามา มามามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าฝ่าไว้นั่นเห็นหน้าจอยเถอะจอยต้องเห็นจ้ะ <laughs> หน้าผู้เก่าคนคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้อง พาเบิ่งเบิ่งเห็ดก่อนนะจ๊ะเนาะเบิ่งเห็ดซะก่อน ไปไปไปเบิ่งดูมื้อนี้ เฮาสิได้หลายซ้ำน้องเฮาบ่ <laughs> น้องก็ไปอีกป่านั่นป่านั่นเฮ็ดหลายหลายเด้นั่น เฮ้ยบ่มาละคันเขียว <laughs> อ้าว พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งเห็ดดำเห็ดขาเหลืองจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พี้อีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่อยู่ตัวละ เก็บจ้ะ เก็บ เก็บไปร่วมกัน ไปแกง พุ้นน่ะ เฮ้ย มันมาลักออก อุ้ย อยู่หม่องละดอกสองดอกติ ใส่ดูค่ะ นี่ดอกหนึ่ง พี้ โอ้โห มาลักเกิดอยู่พี้พุ้นน่ะ เจออะไรฉันก็จะเก็บ อันนี้ดอกบักใหญ่บักเตไป บานจนเต็มสติงแล้ว มาใส่ดอกหนึ่ง พุ้นน่ะ โอ้โห ขาเจ้า แม่นางงาม ขาเรียว หาต่อจ้า อีเห็ดเผิ้งเกาลัดอีกหนึ่งดอก โอ้ เน่าแล้วจ้ะ คุณหลอกดาว <laughs> ดอกนี้จังบ่หลอกจอย พี้อีกดอกหนึ่ง งัดแงะผ้าเก็บเอาพ่อแม่พี่น้องจ้า พี้อีกดอกหนึ่ง พุ้นน่ะ เอ้ย อ่อนๆ ซะละ เธอเอ้ย อีกหนึ่งดอก น้องเลิกงานก่อนพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> พาลูกชาย พาน้องบอลเข้าป่าเห็ด จอยก็เอาลูกเอาผัวไปเห็นไว้บ้าน แล้วก็ขึ้นมาป่านี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อาทิตย์เพิ่นไปรับจ้ะ เพิ่นใส่รถมา โอ้ เห็ดเผิ้งเกาลัดนี่หลายอยู่ เห็นอีกบ่จ้า เห็นอีกบ่ พี่ เห็ดเผิ้งเลือดอีกดอกหนึ่ง อู้ อู้ดะ <laughs> ดูซักนี่รถพี้อีกดอกหนึ่ง มาเด้อ มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเก็บเอาเห็ดไปแกงแลงนำจอย พี้เห็นบ่พี้ หาต่อจ้า เห็นบ่ เห็นบ่คะ เห็นแล้วเรียกน้องจอยนะเด้อ ไผเห็นเห็ด เมื่อกี้นี่ส่งฟ้าครึ้มพ่อแม่พี่น้องจ้า ฟ้าวแฮงหลาย จอยย้านฝนตกค่ำหัวจอย สวยย้านเปียกบ่แม่นหยังดอก สวยก็ย้านเปียกอยู่ได้ เห็นว่าจั่งซี้ก็ได้ <laughs> พุ้นเห็ดเผิ้ง เขากำเห็ดเผิ้งเกาลัดดอกนี่ ใส่ดูค่ะ เอ้า โอ้ย ขาเธอเน่าจ้ะ เอาไว้ซะ เอาไว้ให้ตัวทากเพิ่นกินเนาะจ้ะเนาะ ไปหาตัวเรา ขออนุญาตตั้งกล้องตัดขาเห็ดจักบาทเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พวกเจ้าเห็นอีหยังบ่เนี่ย สับลาบอยู่ต่อหน้าพุ้น อันนั้นเห็ดไอ้หยังกันล่ะ เห็ดดำจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มา มา เบิ่งเห็ดดำไปนำ โอ้ย ขาเพิ่นเปื่อยเพิ่นถืกน้ำนะจ๊ะเนาะ พุ้น ต่อหน้าพุ้นเห็ดดำซาบลาบอยู่พุ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนแรกจะว่าสิไปตัดขาอยู่บ้านมันบ่ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหยังฮู้บ่ เพราะว่าอันพุ้นน่ะ จอยสิเล็มเห็ดดำใส่กัน จอยบ่ได้เอาถุงขึ้นมาใส่ต่างหากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย คิดบ่ถึงว่าเห็ดดำมันสิมาลักออกซาบลาบอยู่ นำอันฝั่งขวามือจอยนี่ก็ซาบลาบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตตัดขาเห็ดจักบาทก่อน เดี๋ยวสิพาเล็มเห็ดดำจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ล่ะขาเห็ดนะ ตัดขาเห็ดก็บ่เห็นนำ โอ้เนาะ พุ่นนะจ้ะ เบิ่งขาอันเห็ดดำตัวหน้าจอยพุ่น ว่าสิบ่นบ่ตัดก็บ่ได้ดอก ขี้ดินมันสิไปถืกอันเห็ดดำเปื้อนละเนระนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปื้อนมันสิล้างยาก บ่แม่นหยังดอก คันบ่มีเห็ดดำก็สิได้พาไปเก็บเห็ดอัน พาไปตัดขาเห็ดอยู่บ้านนั่นล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง จักไผสิหยังเว้าอยู่ผู้เดียว บ่ติดๆ ขัดๆ <laughs> เอ้า น้องก็คือบ่ได้มานำ <laughs> น้องอยู่อีกป่าหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วเสียดายบ่ได้ไปเก็บเห็ดนำน้อง ย้อนว่าไอ้ทิดเพิ่นใช้รถนี่ละ เรื่องของเรื่อง แล้วเพิ่นนั่นเลิกงานแล้วเพิ่นก็เลยไปรับจอยกับลูก ก็เลยอันบ่นั่นกันซ้ำ บ่บาลานซ์กันซ้ำกับน้อง ถุงมือก็มีข้างเดียว สมถะอีหลี ตอนมีหลายๆ ใส่แล้วถิ่ม ใส่แล้วถิ่ม มันบ่ทันได้ขาดก็ถิ่ม งึดหลายก็ยังว่า เห็ดผึ้งเลือดนี่สิเอาไปฝากเพื่อนสาวดอกจ้ะ เพื่อนสาวเพิ่นถามหาแล้ว มีเห็ดอีกบ่เธอ เพิ่นว่า โอ้ย เดี๋ยวสิไปให้เด้อจ้ะเพื่อนสาว ค่ะ เพิ่นว่า <laughs> ฟ้าวตัดพ่อแม่พี่น้อง ส่งลมมา ส่งกัน ฝนสิตกเลยเนาะ ไข่อยู่ตัวนี่ ขางามอยู่ตัวนี่ เมื่อกี้อันเก็บเห็ดอยู่ อันเขาเจ้ามาปั่นจักรยาน มันหมานเด้อ พะนะ เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเอิ้นใส่จอย ขอบคุณค่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ ก็เลยว่าขับจักรยานม่วนๆ เด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้ เขาเจ้าก็ขอบคุณมากคือกัน <laughs> แค่นี้จ้ะ สิบ่ตัดบ่ได้ เดี๋ยวมันสิเปื้อนกันละเนระนาด ต้องตัดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สมถะอีหลี โอ้โห อันนี้ก็หมดตระกูลมันเลย จะไปงัดมันขึ้นมานี่ คันมางัดขึ้นมาท่ากัน อยู่ข้างๆ ท่าก็สิซอยไปหมดพ่อแม่พี่น้อง น้อยๆ จั่งซี้ก็ไปต้มใส่เห็ดอัน ใส่ต้มยำใส่ป่นก็แซ่บคือกันเด้อนี่เด้อ เอาไว้ก็สิท่าคือเก่าน่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าปล่อยจอยได้ว่าจอยเก็บเห็ดดอกน้อย มันต้มยำแซ่บแท้เด้ ดอกเล็กดอกใหญ่ฉันก็ฟาดเรียบว่าติจอยว่า โอ้ย เน่าเธอเอ้ย เห็ดผึ้งเลือดดอกนี้เน่าจ้ะ เราเข้าไปมันสะอาดสะอ้าน มันสิบ่มีขี้ฝุ่นไปติดเห็ดอันผึ้งขาเหลือง เห็ดอันผึ้ง เห็ดอันขาเหลืองจ้ะ เอ้า เธอ โอ้ย เน่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตายแล้ว บ่ได้ซ้ำสุดท้าย เบิ่งเห็ดอันเหลืองต่อหน้าจอยไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อู้ นี่ก็เน่าคือกันนี่ เห็ดผึ้งเหลือง อันเห็ดผึ้งเหลืองว่าซั่น เห็ดผึ้งเลือดดอกนี่ก็เน่าคือกันจ้ะ เอาบ่ได้ นี่จัง โอ้ย สุดยอดเลย บ่มีการเน่าเลยเธอเอ้ย พุ้น มาบัดทีนี้ สิพาไปเก็บเห็ดอัน เก็บเห็ดดำพ่อแม่พี่น้องพุ้น เดี๋ยวสิพาเล็ม ค่อยๆ เล็มเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิไปเหยียบดอกเพิ่นพัง เรื่องของเรื่องบ่แม่นหยังดอกพุ้น พุ้นน่ะ เอ้ย มาบัดทีนี้ ค่อยๆ เล็มไปพ่อแม่พี่น้อง นี่ งัดจังใด มือใส่ถุงมือกะจับกล้อง นี่บ่นี่ ค่อยๆ เล็มเอาจังซี่จ้ะ เดี๋ยวพุ้นกระตา อู้ เหยียบดอกน้อยเพิ่นซะละ เอ้า ไม่ นี่ เบิ่งแน่นี่ โอ้โห สาบลาบอยู่พุ้น นี่ดอกซ้ำนี่กำลังอันแกงแซ่บพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ คักแท้ดอกพุ้น มักขาเหลืองๆ อวบๆ จังซี่ละ จะมักจังซี่ละ ดอกใหญ่หลายมันบ่ค่อยอันคักปานใด อันที่มันบานเต็มที่แล้วมันออกดำๆ มันพ่อแม่พี่น้อง โอ้ อันนี้จอยบ่ค่อยปลื้มปานใด <laughs> โอ้ เดี๋ยวสิเหยียบดอกเล็กดอกน้อยเพิ่น จังซี่นะหมดเมืองก็จะมัก ขั่วใส่น้ำมันใส่รสดีว่าติ โอ้โห แซ่บ หมดซอย ท้องฮ้องเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จอยบ่ได้กินข้าวอยู่ เลิกงานมาจอยก็แวะเข้าบ้านเอาลูกไปส่ง จอยก็เข้าป่ามาโลด ได้บอกกับน้องแล้วก็เข้าป่ามา แทนที่สิเอาถุงอันมาติดมือมานะ จอยก็ได้ จะได้มาใส่เห็ดดำมันจังสิบ่เปื้อนบ่เปอะบ่ได้ทับกัน ใส่ถุง เอาตามกล่อง ใส่ถุงแล้วก็ห้อยไว้ข้างกระต่าเนาะจ้ะเนาะ พุ้น เบิ่งขาเพิ่นพุ้น เอ้ย พุ้นน่ะ เต็มไป เอาขาด ดอกขาด มื้อเช้านี้ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดได้ 2 ชั่วโมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สายกรรไกรที่มันเป็นแบบว่ากรรไกรแบบอันอัดมีเป็นเส้นอัดลมมันใส่ แล้วก็เป็นเส้นน้ำมันอีกเส้นหนึ่ง เวลาตัดแล้วมันสิได้ตัดคล่องๆ แม่จ้ะ มันสิมีสองเส้นเนาะ บัดนี้ตัดไปตัดมาหมู่ก็ตัด เจ้าของก็ยืนอันตัดไขมัน หมู่ก็ยืนหันหลัง เพราะว่าเขาต้องเบิ่งหมูมาต่อหน้า จอยยืนอยู่ข้างหลังเขา สายก็แงกหน้าแงกหลังหลาย เพราะว่าสายมันก็เริ่มเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง จอยเคยบอกเขาไปเทื่อนึงแล้วว่าสายมันเก่าเด้อ อันลวดมันทิ่มออกมาจากอันเส้นสายอันนี้มันเปลี่ยนใหม่แน่ว่าซั่น ก็บ่พากันมาเปลี่ยน จอยบอกกันไปได้ 4 เดือนแล้ว ก็บ่พากันมาเปลี่ยนให้จอย มื้อนี้หมู่ก็มาตัดขาหมู เสียงรองเท้าบูทนะจ๊ะ บ่แม่นเสียงจอยตดเด้อ ใจเย็นๆ พู้นน่ะ บัดเทื่อหมู่ก็ตัดหน้าตัดหลังหมู่ก็เลย ตัดแล้วก็แกว่งกันกรรไกรหน้าแกว่งกรรไกรหลัง เพิ่นก็เว้านำจอย สักพักหมู่หันหลังให้แค่นั้นละ สายอันนั้นแตก สายน้ำมันแตก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันบ่หลบ หลบบ่ทันนี่แม่นน้ำมันเข้าหน่วยตา งึดหลาย ฮ้องขึ้น บัดเทื่อหมู่ตื่น บัดเทื่อหมู่หันมาเป็นหยังว่าซั่น อันหยุด หยุด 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 ก็เลยว่าจั่งซี้ หยุดเครื่องเลยบัดเทื่อนี้ น้ำมันเต็มโตจอยหนึ่ง หยุดเครื่อง หยุดเครื่อง บัดเทื่อนี้ก็ อันนั้นคนทำความสะอาดพื้นก็แล่นมาเป็นหยังว่าซั่น น้ำมันแตกใส่ฉันว่าซั่น บัดเทื่อนี้เขาก็เลยไปโทรไปเอิ้นผู้จัดการมา ผู้จัดการแล่นตาเหลือกตาแล่นมา เขาแล่นมาหาจอยก่อน ถ้าเป็นจั่งใด ถ้าเป็นจั่งใด น้ำมันเข้าตาบ่ว่าซั่น ก็เลยว่าเกือบเข้า เพราะฉะนั้น แต่ว่าเต็มหน้าจอยอยู่ เพราะว่าจอยหลบ หลบแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ พรวดใส่หน้าเต็มเสื้อผ้าไปหมดเลย โอ้ย เฮ็ดงานนี่บ่ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ ต้องระวังอย่างแรงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลา แต่ก่อนนี่แม่นหมู่อันยืนตัด บัดเทื่อนี้สายลูกตุ้มที่มันเป็นตัวเลื่อน มันเลื่อนไปเลื่อนมานั่น มันหลุดลงมา บัดเทื่อนี้ โอ้ย ฟาดใส่ไหล่ลาว อุ้ย ลาวล้มเป่งแงงเลยนั่น มันหนักแท้เด้พ่อแม่พี่น้อง สายอันนี้ หนัก ห่วย แขนลาว มีดเบิดลาวหลุดออกจากมือเลยหั่นแหล้ว แต่ละตนสารลาวคือหยัง ลาวเจ็บเป็นนั่น คนผู้เฒ่าซะละ ลาวเจ็บอยู่เป็นเดือนพุ้นน่ะ บางเทื่อจอยก็ย่างผ่านกอง กองอยู่เทิงหัว เฮาบ่เห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กองมันนั่นติดขัดกันอยู่เทิงข้างบนมันเฮาบ่เห็น เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่ข้างล่าง บัดนี้กองมันดันกันซั่นแหล้ว เพราะว่ารางมันไหลมาเร็ว มันก็ดันกันจุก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 จั่งซี้ วาย กองก็ปิวลงมาจากข้างบนหัวฟาดใส่ต้นแขนจอย วาย ซ้ำอยู่เป็นเดือน แขนลอยเลยแหล้ว ที่มีดเมิดหิ้วมานั่นหลุดลงเมิดออกเลย โอ้ย พุ้นน่ะ ขาพุ้นน่ะ บ่แม่นค่อยๆ เด้นี่ มันมีดมันหลุดมือเลยแหล้ว เจ็บ ซ้ำอยู่ซั่น ซ้ำนึกว่าหายก่อนนั่น ไปต่อยมวยอีก ใครตัวบ่ถืกฟาดใส่หน้า ใส่หมวกกันน็อกอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิมีหมวกให้ใส่ คันบ่ใส่หมวกแล้วมันหัวแตก ปุ๊บปั๊บมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเวลา ต้องระมัดระวัง หูตาต้องเร็ว คันมื้อนี้เล็บ หลบบ่เร็วก็สิบ่แม่นละ น้ำมันก็สิเข้าเต็มตานี่ เข้าโรงพยาบาลอีกละ เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง ม่วนฟรีนำจอยบ่จ้า พาเล็มเห็ดดำพุ้น ซาบลาบอยู่พุ้น พุ้นน่ะ ดงเห็ดดำ วาย <laughs> ดงน้อยๆ เห็ดดำ ป่าเห็ดยายลำดวนนั่นนี่ พวกเจ้ารู้บ่ว่ายายลำดวนผู้ใด ข่อยนี่แหละ <laughs> บ่แม่นผู้ใดดอก จอยนี่แหละจ้ะ ชื่อจริงชื่อลำดวนนะจ๊ะเนาะ ลำดวนอาจคำพันธ์ เฟซบุ๊กจอยก็ใส่ลำดวนอาจคำพันธ์นี่แหละจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ ว้าย เจ็บมันเก็บ เพื่อนอีหลี ค่อยๆย่าง เดี๋ยวมันสิไปเหยียบดอกน้อยมัน เทื่อหน้ามาสิได้พาน้องมาเก็บ พุ้นน่ะ ขาเพิ่น เอ้ย สุดยอดอีหลี ขั่วใส่รสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า แซ่บสุดยอดเลยเด้อนี่ เก็บให้มันสะอาดสะอาดจังซี่ละ บ่ได้เอากรรไกรมาตัดเนาะ เรื่องของเรื่องนี่ต้องเอากรรไกรมาตัดนี่มันจังคักนี่ พุ้นน่ะ ตัดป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 ดพุ้นน่ะ สะอาดสะอ้านไปเลย ไปฮอดบ้านก็ล้างๆจักสองสามน้ำก็ ตอนลงหม้อมันหมด มาเด้อ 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 มาเก็บเอาเห็ดปวก DENMARK <laughs> บ้านเฮาก็สิแม่นเห็ดปวกหั่นละพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ ขาเพิ่นน่ะ เลือดแล่น เลือดเลือดสมันแตน พุ้นน่ะ ของข่อยติ เก็บจังซี่ก็ม่วนก็มันคือกันเด้พ่อแม่พี่น้อง สิส่ำใดส่ำหนึ่งเด้ ดอกใหญ่ดอกบานหลายมันบ่คักแหมพ่อแม่พี่น้อง จอยบ่ค่อยมันปานใดดอกใหญ่ดอกบานนั่น คือจังปีที่แล้วนั่น ย้ายมาพี้จ้ะ โอ้ย เป็นแถวอยู่พุ้น ดอกส่ำนี้ได้กินแล้วแซ่บ กินแล้วมีความสุข <laughs> พ่อแม่พี่น้องว่าแม่นอยู่แล้วเธอหั่น พวกฉันบ่ได้กินนี่ติ พวกฉันได้แต่เบิ่ง <laughs> ขอโทษจ้า มื้ออื่นพุ้นละจังสิไปป่าพุ้นกับน้อง มื้อนี้เขามาป่านี่ก่อน น้องว่ามาแม่ยายว่าซั่น โอ้ย หล่าเอ้ย ซั่นดอก ส่วนฉันสิไป เธอก็สิได้เมือบ้านแล้ว ฉันก็สิ จังมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนำล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยว่ามื้ออื่นเฮาจังไป มื้ออื่นเลิกงานเฮาจังขี่ตะละแตะแตะไป ก็สิได้เอาลูกมาส่งบ้านคือเก่าหั่นล่ะ เอาลูกไปนำ เอาลูกไปเก็บเห็ดนำดีกว่า เขาเฮ็ดงานเมื่อยเขาก็บ่ค่อยอยากไปนำเด้อเดี๋ยวนี้ ผู้บ่าวส่ำน้อยนี่ คักแท้เด้ ตอนเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงาน เพิ่นเล่นเกมจนฮอดเช้าเท่าสวยซั่นแล้ว เพิ่นนอนยามมื้อเว็น พอเลิกงานมาบ่ทันได้เซาเล่นเกมอยู่ จะว่าฮอด 8 โมง ก็บอก เขาก็บอกแล้วบอกอีก บอกแล้วบอกอีก ชายบ่ฟังซั่นแล้ว เป็นจั่งใดสุดท้ายเขาปิดอินเทอร์เน็ตถิ่มซั่นแล้ว เขาถอนสายอินเทอร์เน็ตออก <laughs> เฮ็ดเซเวอยู่บัดนี้ชาย <laughs> สมน้ำหน้าบ่ บ่แม่นบอกกันเทื่อเดียวสองเทื่อได้ พ่อแม่พี่น้อง บอกเป็นสิบๆ เทื่อแล้ว บ่ฟังเว้ยเด็กน้อยซุมนี้ เว้ายากปะโถ <laughs> มาทางพี้จ้ะ มาทางพี้ มาเก็บเอาพี้ มึง มันสิเหยียบดอกน้อยเพิ่น พยายามที่จะบ่เหยียบพวกเธอ เสียงรองเท้าบูทเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นเสียงจอยตดเด้พ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บขึ้นมาก็ขายาวขาดอกพอดีกินล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ยัดเอา แบบนี้ล่ะ เสียงลมมาแล้วบัดทีนี้ ฝนตกค่ำหัวสวยซะเนาะ ปวดแล้ว <laughs> นี่แม่นเป็นคักได้สวยก็ได้ เปียกหลายรอบแต่หลายรอบยังบ่สิ้นอยู่บัดนี้ <laughs> เปียกตอนหน้าร้อนมันก็บ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้อง เปียกตอนหน้าหนาวนี่ตีทรมานทรกรรม แทบสิบ่อยากกันย่างออกไปทางใดพุ่นละ เอาอย่าตำกล้องจอย มาเอาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้จอยมาเอาเห็ดไปกินเด้อจ้าเด้อ จะแม่นบ่หวงซะ ใครอยากได้ก็มาเอา บ่ไปส่งเด้อ บ่แม่นแนวกินแกงแล้วสิได้แล่นไปส่ง บ่แล้ว อยากได้ไปแกงก็ต้องมาเอาเอง หมดแล้ว บ่หวงจักหน่อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมู่นี่กินปากมันอยู่ เขาอยากเขาก็มาเอา คันทางผ่านไปที่ทำงานจังซี่ ก็จั่งเอาไปส่งได้อยู่ พุ้นน่ะ สิพาไปเล็มทางพุ้น พุ้นน่ะ เป็นตับ เป็นตับ เป็นตับอยู่พุ้น โอ้ย สิเหยียบดอกน้อยเพิ่น พี่เห็นบ่นี่ งัดขึ้นมามันก็พอดีพอดีล่ะ อย่าสังเกตที่เล็บมือนะจ๊ะเด้อ ย่านเหยียบดอกน้อยเพิ่น อู้อู้ มีความสุขได้เก็บเห็ด เก็บไปแล้วก็ลักแกง พวกเจ้าน่ะบ่ได้เบิ่งจักเทื่อ เจ้าของแกงแน่น้องแกงมาในแห้งคัก บัดถึงจักสิเอาเวลาใดไปกินบัด <laughs> ผู้ใดมาย่างอยู่ในป่าพุ้น ใส่กางเกงสีเขียวๆ พุ้น ย่างเหยียบไม้หักขวกๆ มาพุ้น ไปทางพุ้น ย่างขึ้นไปทาง เอ้า มาหาเห็ดบ่น่ะ ผู้ใดน่ะ ฮะ ย่างตรงลงมาทางจอย มาหาเห็ดหรือบ่แม่นมาหาเห็ดดอก พวกเขาเจ้ามาเล่นอัน เล่นเกมอีหยังนี่ล่ะจ้า แม่นบ่ นั่นเพิ่นถืออันใบอันมาเบิ่งพร้อม นั่นอยู่ต้นไม้นั่น มาหาอีหยังนี่ล่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เห็ดเผิ้งขอกำต้นหน้าจอยพุ้น เขาเจ้ามาเฮ็ดอันนั้นแม่จ้าเฮ็ดอัน เขาเจ้าเวลามาอันปั่นจักรยานหรือว่ามาย่าง เขาเจ้าจัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมาย่างอันทัวร์แม่จ้ะ มาย่างทัวร์มาเล่นย่างเล่นเกมกันประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ่นเป็นจั่งใดพวกเจ้าคิดว่าจั่งใด พุ่นน่ะ ได้แกงหนึ่งอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เอา คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง พาเก็บหอมปากหอมคอจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Enjoy Lifestyle in Denmark และก็มาดามเห็ดมัสลูมสองพี่น้องคู่ห้า คู่หูคู่ห้าพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปละจ้ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ ร่ำๆรวยๆ ปลอดภัยสุขคนเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ลาไปด้วยเห็ดสวยๆงามๆของเฮา อันนี้ก็สิเอาขึ้นไปแกงเลยละมื้อนี้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งอันข้าวก่ำ เห็ดอันดำขาเหลือง บ๊ายบายค่ะ